เมื่อเราเที่ยวไป ชอบหาดทรายทะเล เราแสนอา เที่ยวทะเลสุขใจ
ด้วย
ตะวันตกดินตกจะบินตะวันตกดินแห่งเครื่องบินผ่านไป เราหอนทันใด สุขใจจริงๆสุขใจจริงๆอ่ะกิ่งก้านไปเช้าจะไปก้านกิ่งอ่ะกิ่งก้านไปเช้าจะไปก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆเช้าจะกิ่งก้านไปอ่ะกิ่งก้านไปเช้าจะไปก้านกิ่ง กิ่งก้านไปเช้าจะไปก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆเช้าจะกิ่ง
สวัสดีครับ พี่ก็ไม่รู้ครับยกมืออยู่ไหนอะครับน้อง
ใส่หน้า
จะหา คือมันไม่ตอนนี้ไม่อยู่อะครับไม่รู้อยู่ไหน ห้องสวัสดิ์ก็ไม่มีตรงส่วนกลางก็ไม่มีอะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งพร้อมกัน อะไรเด้งดึงกันเติมยันยัน ตึงยันยันยันตึงตึง อะไรเอ่ยมันเต้นดุกดิก อะไรเอ่ยมันเต้นดุกดิก อ๋อ หนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงตึงตึงยันยันตึงตึงยัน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 ตึงตึง อะไรเอ่ยมันเต้นดุกดิก อ๋อ หนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึง โอเค
คนแตก
พวกสีกับเข้าที่เดิม พวกสีกับเข้าที่เดิมค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
นะ
1 0น้องน้อง เห็นแล้วอยากไปจับ น้ำความน้องสายตาเจอไหน อยากตามน้อง เติมตามมาไป เอากดใหม่ๆของอร่อยดิเอาล่ะ เกมถัดไป เกมถัดไปพี่จะไม่รีรอนะน้องพี่ขอตัวแทนบ้านละ3 คนไม่ซ้ำหน้าเดิมค่ะน้องบ้านละ3 คน บ้านละ3 คนไม่ซ้ำหน้าเดิมค่ะน้องออกมาเลยค่ะที่เดิมประจำจุดเดิมค่ะน้อง
ฮะ ต้องเล่นเหรอ พี่จะเล่น ถ่ายด้วยนะเว้ย
ถ่ายไม่เป็น ไปเล่นแล้ว
โอเค สีฟ้าครับสีม่วงครับสีเขียวครับแล้วก็สีส้มครับสีแดงครับสีนะคะ
ถ่ายไงวะ
สีเหลือง สีเหลืองค่ะสีเหลืองอยู่ไหน
ถ่ายไม่เป็น
สีเหลืองค่ะสีเหลืองน้องตัวแทนบ้านสีเหลืองโอเค
แค่นี้ก็ถ่ายได้เลยเหรอ
สองคนมาเลยมาเลย
กด record อยู่ตรงไหน
ต่อไปจะเป็นเกมวิ่งสี่ขาน้อง วิ่งสี่ขาค่ะน้อง
มันมีแบบว่าหยุดมือเลยอ่ะ
น่าเกลียดค่ะพี่ออก
เดี๋ยวบ้านกดตรงไหนนะ
อะไรนะวิ่งสี่ขานะคะน้อง
กดตรงไหนนะ
โดยที่พี่จะผูกเชือก น้องวางแผนกันให้ดีๆนะคะพี่ไม่รู้เลยนะคะอันนี้น้องนะคะต้องผูกเชือกเดี๋ยวพี่สตาฟ
แล้วถ้าหยุดอ่ะ ก็ เออ นี่เป็นวัดสำเภาทองนะคะ
ทีนี้สำคัญที่เราควรจะจำก็คือไดแซคคาไรด์ ไดแซคคาไรด์คืออะไรชื่อบอกแล้วไดคือ แซคคาไรด์คือ
วิชาอะไรคะ
แซคคาไรด์คือ
วิทยาศาสตร์พื้นฐานค่ะ
ต้องไดคือน้ำตาลคือโมโนแซคคาไรด์คือน้ำตาลโมเลกุลเดียวไดแซคคาไรด์คือน้ำตาลโมเลกุลคู่
พี่อะไรคะเนี่ย พี่หยก กับพี่โต้นะคะ
นะ ไดแซคคาไรด์คือน้ำตาลโมเลกุลคู่ที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างมอลโทส
ซูโครสและแลคโตส
มอลโทสซูโครส แลคโตสแลคทาซีแล้ว มอลโทสคือคุณไหม มันจะข้ามมอล อยู่ในโอวัลติน
ดื่มยัง ดื่มแล้ว
ลูกครับขอสอง
ชอบมันเนาะ
โอเคนะมันเกิดจากกลูโคสนี่กลูโคสเป็นวงเลยพอกันสองอันแค่นี้กลูโคสกลูโคส พบในโอวัลตินนะถ้าเขาถามเขาสอบถามว่าเราพบมอลโทสที่ไหน
โอน
โอวัลตินเก่งมาก เอาไม่จริงๆแล้วมันก็พบในแบบ เวลาเราย่อยแป้งอะไรอย่างเงี้ยแป้งกลูโคสใส่ดาวใช่ไหมนี่ตอนนี้ซีเรียสแล้วมีเรียสอย่างเงี้ยถ้ามันเรียกออกมาสองอันเราก็จะเรียกมอลโทส
เป็นพี่แฟม
เวลาเรากินข้าวเข้าไปมันจะค่อยๆย่อยออกมาค่อยๆย่อยออกมาใช่ไหม เรากินน้ำตาล
เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องตอบข้อ 2 เพราะว่าเขาบอกว่า prices soar ราคามันขึ้นเนื่องมาจาก เกิดเงินเฟ้อใช่ไหมพอเงินเฟ้อของมันขึ้นราคาทำให้ ค่าครองชีพของเราต้อง สูงขึ้น การที่ของขึ้นราคามันเกี่ยวกับการที่เศรษฐกิจดีขึ้นหรือเปล่า มันไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นนะของขึ้นราคาเนี่ย เข้าใจไหมคะ หรือการที่ของมีราคาแพงขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าคุณภาพชีวิตเราจะดีขึ้น เข้าใจไหม แต่การที่ของขึ้นราคามันเห็นอยู่ชัดๆว่าค่าครองชีพเราต้องสูงขึ้น เพราะว่าเดิม 10 บาทซื้อข้าวได้เนี่ย ต่อไปมันซื้อไม่ได้แล้วมันต้องซื้อ 12 บาทละ เงินที่เราต้องใช้ในการครองชีพก็คือค่าครองชีพมันต้องสูงขึ้น โอเคไหมคะ โอเคนะ ข้อ 6 A man politely opens the door for a woman and say 1 after you 2 Thank you. 3น่าจะเป็น lucky you นะ ไม่มี L lucky you. 4 up to you. ตอบอะไรเอ่ย ตอบอะไรดี 1 2 3 4ตอบอะไร ตอบข้อหนึ่งเธอตอบอย่างอื่นปะทำไมถึงตอบข้อหนึ่งอ่ะ ดูนะ A man politely opened a door for a woman ก็คือไงผู้ชายคนนี้เปิดประตูให้กับผู้หญิง ใช่ไหมคะ เปิดประตูให้ผู้หญิง เพราะฉะนั้นเขาจะพูด thank you ได้ไหมคะ ต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมที่พูดว่า thank you ถูกไหมคะ Lucky you lucky you เป็นยังไง โชคดีเป็นของเธอ เธอโชคดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น พี่เดินเดินไปกับพี่ออ เดินเดินอยู่อยู่ก็เจอแบงค์ร้อยตก พี่ก็เก็บแบงค์ร้อยขึ้นมาแบบพี่ออเนี่ยแบงค์ร้อยตกอยู่อะไรอย่างเงี้ย พี่ออก็ตบไหล่พี่บอกว่า lucky you แกโชคดีแล้วล่ะแกเจอเงิน100อะไรอย่างเงี้ย
วิชาอะไรคะ
ง่ายๆดูง่ายๆดูจำนวน1ถึง30
วิชาอะไรคะ
PA ค่ะ
ดูจำนวน1ถึง30มีอะไร1 2 3 4 5 6 7 8คนที่เรียนแล้วก็ช่วยรอเพื่อนหน่อยนะ จะได้เข้าใจกันทุกคน ไปถึง 20 21 22 23 ไปเรื่อยๆ ถึง 30 พี่ถามว่าตัวที่ 3 หารลงตัวมีกี่ตัว ก็เอาอะไร ก็เอาหา a 1ใช่ไหม a 1คือ3ไหม an คืออะไร 30ไหมพี่หาตัวที่ 7 หารลงตัว a 1คืออะไร a 1 7ไหมตัวสุดท้ายคืออะไร 28ป่ะ28 28ไหมพี่จะหาว่าหาตัวที่ทั้ง A 1และ A 3เฮ้ย อะไรวะ มีกี่จำนวนที่ 3 และ 7 หารลงตัว หมายความว่าต้องเป็นตัวที่ 3 และ 7 หารลงตัว ในตัวเดียวกัน มีกี่ตัว หายังไงอ่ะ 3 และ 7 หารลงตัว
เอา3คูณ7คูณ7แล้วก็หาตัวที่11หารลงตัว
ได้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
คนที่ยังไม่เรียนไม่เข้าใจไหม?